หนึ่งสองสาม action
เธอเธอหน้าเป็นไรอ่ะ หน้าหมองไม่กระจ่างใสเลย ผิวเสีย ทำไงดีล่ะ เอ้า ทำไมไม่ใช้ DD Cream Watermelon SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้ DD Cream Watermelon SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกกันทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้ว เครื่องฟีดสตาร์ติดง่าย
Cut จะบ้าเหรอให้มาขายครีมกันแดด ไม่ได้ใช้มาขายน้ำมันเครื่องทำการบ้านมาปะเนี่ย โห ตายแล้ว ให้อีกรอบนึงนะ เล่นไม่ได้ เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนหนึ่งสองสาม action
เธอเธอหน้าเป็นไรอ่ะ ทำไมไม่ใช้ DD CREAM WATERMELON
อะไรอะ
ลืม
Cut อะไรอะบทง่ายๆทำไมท่องไม่ได้กันฮะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม action
เธอเธอ หน้าเป็นไรอ่ะ หน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสเลย ผิวเสีย ทำไงดีล่ะ เอ้า ทำไมไม่ใช้ DD Cream Watermelon SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้ DD Cream Watermelon SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกกันทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้ว ช่วยปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ
Cut ก็แค่นี้แหละ
ดี ดีครีมที่สุดการปกปิดและปกป้องผิว ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดที่ล้ำกว่า บี บี ซี ซี ครีม เนื้อครีมแตกตัวเป็นน้ำแร่ บางเบา เกลี่ยง่าย ซึมทันทีที่ทา และไม่ทำให้ผิวหน้ามันระหว่างวัน พร้อมกันน้ำและสามารถป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี พร้อมส่วนผสมจากแตงโม ที่สามารถกักเก็บน้ำคงความชุ่มชื้น ปกป้องผิวไม่ให้สูญเสียน้ำระหว่างวัน และมีส่วนผสมของกลูตาไทโอน